สวัสดีจ้าพี่น้องอีหลาพาพี่น้องมาใส่แงบอีกแล้วพี่น้อง อี พี นี้ อี พี หก อีหลาสิมาใส่แงบให้เบิ่งอีกบัดพี่น้อง รอบนี้อีหลาพามาใส่สายทาง บ่รู้ว่าสิหมานบ่พี่น้อง อีหลาเอาแงบมาสองสี่หกแปดสิบ สิบหลังพี่น้อง มาใส่ให้พี่น้องเบิ่งอีกนี่แงบกบ ช่วงนี้แงบกบสิพ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องใส่ปลาบ่ปันบ่บ่หมานปานใด อีหลามาใส่กบให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว ลองเบิ่งสายทางน้ำแถวอีหลาบกล่ะ คือบ่ลงน้ำ ต้องเอาปลาเค็งให้มันมีเสียงตะแต๊ดตะแต๊ดตะแต๊ดนึง ให้กบมันว่า น้ำขอนพี่น้อง เอ้าขึ้นมาเทิงๆอีกแล้ว ไงล่ะคือเก่านี่แหละ จับเหงื่อมาใส่ แล้วก็ใส่ปลาเข็ง เอาน้ำใส่ให้ใส่แหน่จักหน่อยพี่น้องให้มันมีกลิ่นคาว ให้กบมัน ได้กลิ่น ความคาว ปิดไว้ เอาแนวปิดมาอีกเนี่ย ซ้ำนี่ก็แล้วล่ะพี่น้อง ใส่บ่อยากได้เนี่ย เดี๋ยวกบมันก็มาเข้า ไป ไปอีหล่าขออนุญาตไปใส่แง่บัดนี้พี่น้อง
ครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พาพี่น้องมา ยามรอบยามแงบกบครับ ใส่ไปเมื่อวานกับอีหละครับ สิบหลังครับ รุ่นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่ครับพี่น้อง ไปครับรุ่นหลังแรกกันเลยครับ หลังแรกกันเลยครับ ไปไว้อยู่ใต้แคครับ อือหอยหลายล่ะ โตบ่ โอ้มีแต่ปลามาเข่าบ่เนี่ยพี่น้อง ปลามันลงมาเข่า นั่นหลังแรกบ่ได้กบครับ พลาดครับหลังแรก ไปรุ่นหลังต่อไปกันครับ มารุ่นหลังที่สองครับพี่น้อง นี่ผมไม่ ยามแต่ทั้งหลังสุดท้ายทั้งไกลๆมาก่อน จะได้ถือง่ายครับ หลังที่สองครับ ออกมาอยู่ข้างนอกพี่น้อง กบบ่ ที่สองก็พลาดครับ แต่ปลาครับลง ไปต่อครับ รุ่นหลังที่สามกันครับ หลังที่สามพี่น้อง มีแต้มย่อซ้ำนี่ ประมาณบ่พี่น้อง หลังสาม สามกับบ่มีแต้มพี่น้อง สามกับฟ้าวอีกแล้วโอ้คือบ่นำมัน ต่อครับ มองซ้าที่เราเคยมาใส่ครับหลัง ต่อไปครับ หลังที่สี่ครับ หมายนี่เคยมาใส่เท่านึงแล้วครับ แล้วก็เผาง่ายครับหมายซ้า แต่ อี พี ซี ไปลงไปแล้วครับ มาลุ้นว่ามื้อนี้ประมาณบ่ครับ สีติงๆปลาหรือกบ โอ้ยแต่ปลาพี่น้อง กบคือบ่เข้ามื้อนี้ ที่สี่พลาดอีกพี่น้อง ครับหลังต่อไปครับ ครับไปฝั่งซ้าย คนละฝั่งครับ ที่หาครับ ปลา หามีโตบ่ โอ้ยคือบ่คือ กบบ่เข้าเลยพี่น้อง หากระปลาแล้ว ต่อครับหลังที่หกที่มีแต้มบ่ หาแต้มแรกยังไม่ได้อยู่พี่น้อง ปลาบืนพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งไม่ใช่แงบครับ เก็บเก็บ ปลาคอก็ได้พี่น้อง เงียบไปก่อน เข็งบืนพี่น้อง หลังที่หกผมก็ใช้ไปนี่ครับ หลังที่หกครับ โอ้หลังที่หกครับ ไม่มีแต้ม มีแต่ปลาเข็งพี่น้องเขา มีแต่ปลาลงพี่น้อง อืม ปลาไว้ก่อน มีแต่ปลาเข็งเข้ามาพี่น้อง เก็บปลาเบิร์นก่อนพี่น้อง ต่อหลังที่เจ็ดครับพี่น้อง หกมาถึง หลังที่เจ็ดครับ ไปไปทางยัง โอ้โหปลา ปลาเบิร์นหลายพี่น้อง เจ็ด กบบ่ เออนี่กบ ปลายังอยู่คือเก่าครับพี่น้อง ครับไปรุ่นอีกครับแล้วอีกสามหลังสิมีแต้มบ่พี่น้อง รุ่นหลังที่แปดพี่น้อง ไปทางในสิมีแต้มบ่เนาะ แปด มีห้อยบ่ เอ้ามีตัวหนึ่งครับพี่น้อง แต้มแรกเฮา แต้มงามอยู่ครับ มีแปดมีแต้มหนึ่งครับ แต้มแรกมาแล้วครับหมันหมัน ไปต่อครับ รุ่นหลังที่เก้าครับ เก้าก็ใส่อยู่งานเดียวกันนะครับ น้ำท่วมเข่าตายเลยครับพี่น้อง มีเก้ามีห้อยบ่ มีห้อยอยู่พี่น้อง เก้าอ้าวมีแต้มหนึ่งครับ เก้าก็มีแต้มครับ ที่สอง เก้าได้สองแต้มพี่น้อง ล่างครับ อืม มาแล้วแต้มมาแล้ว มาช่วงท้ายๆครับพี่น้อง มาช้าดีกว่าไม่มาพี่น้อง นี่ มาอีกสองแต้ม รุ่นหลังสุดท้ายกันน้ำกันพี่น้อง มาสิมีแต้มอีกบ่ ไปครับ รุ่นหลังสุดท้ายครับ หลังที่รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง มีแต้มบ่พี่น้อง มีห้อยบ่ ห้อยอยู่มีห้อย อู้ ตัวใหญ่เติบตัวนี้ นี่ งามเลยพี่น้อง หลังสุดท้าย มาแล้วมาแล้ว ว่าแต่สิมีแต้มพี่น้อง สุดท้าย ใหญ่เติบ เดี๋ยวจะมาเทศพี่น้องเบิ่งอยู่บ้านนะครับ ว่าตัวใหญ่ปานใดครับ แต่ช่วงนี้กบยังบ่โฮมปานใดครับ ยังจับจุดมันบ่ถึก น้ำมันยังหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ทางช่องอีหล้าพาหานำเด้อครับ ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ต่อๆไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เป็นกำลังสิขึ้นพี่น้อง ครับสรุปยอดครับ เข้าสามหลัง สามหลังสี่แต้ม
หนึ่งตัว
แต้มแรก
เอาเขียนเอาคุมาใส่เอาคุมาใส่ เอาไง
มีสองแต้มครับหลังหนึ่ง ว่าจะไม่ได้แต้มพี่น้องเบิง โอเคอีกแต้มที่สี่ เวลามานเยอะมัน
อืมบ่ออก โอ้บ่ออก
อืม
มัน มันบ่ลงมัน
อืมพ่ออยากลงเหรอ ลงเลย
ดีดี
โชว์ สีแต้ม เขาได้ปนให้ออม
ออมหนึ่ง สี่ตัว
นี่หลากำลังตื่น
โมเมน เอาตึกแต่โดน
ผลงานมานี่ครับ
หมานอยู่ค่ะ
ไปครับ
พอได้ออม
ไปเก็บ